เมนูเย็นนี้นะคะ เราทำลาบหมูลาบหมูค่ะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ทำไม่ยากนะคะ เราก็จะใช้หมูสับนะคะ ไม่ไม่ได้ใส่เครื่องในนะคะ ทำง่ายๆค่ะนะคะ นำหมูสับ ที่เราเตรียมไว้ไปรวนให้สุกนะคะ อาอาจจะใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพื่อให้มีน้ำคลุกคลิกนะคะ ผักที่ใช้ก็จะมีหอมแดงสะระแหน่ผักชีฝรั่งต้นหอม ล้างน้ำให้สะอาดก็ไปหั่นหรือซอยนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีมะนาวข้าวคั่วน้ำปลาพริกป่นผงปรุงรสนะคะ เมื่ออรวนหมูเสร็จเรียบร้อยมาขั้นตอนการ ทำกันเลยค่ะนะคะนำหมูที่ได้รวนเสร็จเรียบร้อยใส่ชามนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ สิ่งที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยเมื่อกี้นะคะ จะใส่น้ำปลาก่อนบีบมะนาวใส่ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็ ใส่ ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะเป็น หอมแดงหั่นนะคะ แล้วก็ผักต่างๆที่เราหั่นไว้เรียบร้อยใส่ลงไปเลยค่ะนะคะ บีบมะนาวใส่ข้าวคั่ว น้ำปลาพริกป่น แล้วก็ผงปรุงรสลงไปนะคะ ชิมรสตามชอบค่ะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกนะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็เพิ่มมะนาว นะคะ ถ้าจืดก็เติมน้ำปลาค่ะนะคะ อยากได้รสชาติไหน ก็เพิ่มลงไปนะคะ แต่ว่าเราไม่ทานเผ็ดนะคะ ก็เลยใส่พริกนิดเดียวค่ะนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จะได้ลาบหมูลาบหมูอร่อยค่ะ เมื่อชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้รสชาติที่เราต้องการ ตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักใส่จานนะคะ โรยด้วยใบสะระแหน่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลาบหมูลาบหมูของเรา